เอาละครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ World of Tanks ของเราในวันนี้นะครับ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนห่างหน้าหายตากันไปนานใช่ไหมครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเกมรถถังของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเอง เราก็จะมาเล่นรถถังอังกฤษนะครับ ครั้งที่แล้วเราเล่นรถถังอังกฤษไปใช่ไหมครับ คุณผู้ชมก็จะเป็นตัว Centurion เอ เอ็กซ์ นะครับ เป็นรถถังกลางของอังกฤษนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ครับเราขยับไซส์ของเรามาสักนิดนึง เราละทิ้งจิตวิญญาณของรถถังกลางสักแป๊บหนึ่งครับ เข้าสู่จิตวิญญาณของรถถังหนักของอังกฤษนั่นเองนะครับ ซึ่งคันนี้ก็มีชื่อว่า S Conqueror หรือ Super Conqueror นั่นเอง เป็นรถถังอังกฤษสายโหดของเรานะครับ ที่ป้อมแข็งมากๆครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า โอ้มันมีสังกะสีบังด้วยใช่ไหมครับ มีเพ้นลายธงด้วยนะครับ แล้วก็มีเชื่อมเหล็กด้วย โอ้โห คือรับรองครับโหดแน่นอนครับคันนี้ ซึ่งนะครับครั้งที่แล้วเราเล่นไอตัว Leopard วันใช่ไหมครับ Leopard หนึ่ง แล้วเราโดนปืนใหญ่ปักเดียวเลือดเราเกือบหมดใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ไม่ใช่เช่นนั้นแล้วครับ เพราะว่ารถถังของเรามันถึกกว่าเดิมค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชม ไซส์ก็ขนาดของมันค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็น่าจะทนแรงกระสุนได้ดีนะครับ พวกกระสุนปืนใหญ่หรือแม้กระทั่งกระสุนปืนที่ยิงใส่เพื่อนๆของเรานะครับ เราก็อาจจะรับ damage แทนเพื่อนๆของเราได้บ้างครับ ก็ตามสูตรของเราครับปืนคันนี้เป็นปืนสายโหดอยู่แล้วนะครับ ก็ Copy มาจาก Centurion เอ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ แต่ว่าขนาดของ Caliber ก็ใหญ่ขึ้นมารับรองครับคุณผู้ชม รอบนี้ยิงมันแน่นอนครับ แต่ที่สำคัญก็คือถึกขึ้นกว่าเดิมอีกสัก step หนึ่ง อีกสัก step สอง step นะครับคุณผู้ชม เอาละถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปชมกันเลย let's go เอาละครับคุณผู้ชมรอไม่นานครับ ตานี้ตาที่หนึ่งของเราเจ้า Super Conqueror ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่ในด่าน เอ๊ะด่านนี้ด่านเดิมนะครับของเราตามสูตรของเราเหมือนเป็นคล้ายๆหิมะแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หิมะหรือเปล่า ซึ่งรอบนี้นะครับเราเล่นรถถังหนัก เพราะฉะนั้นเป็นสายถึกของเราแน่นอนครับ ด้านหน้าของเราเจอแล้วครับ คุณผู้ชมเราเจอแล้วครับนะรถถังตู้เย็นเจ้าเก่าของเรานั่นเองรู้สึกจะมีแค่เอ้ยมันมีคันนึงครับไกลๆด้านขวามือถ้าผมมองไม่ผิดนะครับ จริงๆครับคุณผู้ชม โอ้เรียกได้ว่ารอบนี้โหดแน่นอนครับ ซึ่งของเรานะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นรถถังกลางเราก็จะต้องไปซ้ายกับขวาใช่ไหมครับ แต่ว่าตานี้เราเล่นรถถังหนักครับ มีทางเดียวที่เราต้องไปก็คือด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปบุกตะลุยแล้วพยายามยิงใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อยู่ไกลๆทางด้านหน้าตรงนู้น เอาละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับตามรถเพื่อนๆไปนะครับ เอ่อ ข้างหน้าเป็น ที ห้าสิบสี่ Heavy นะครับ เป็น Tier เก้า นะครับ รถถังคันนี้ค่อนข้างเอื่อยนะครับคุณผู้ชม ความเร็วไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณ สามสิบสอง กว่าๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เลาะ ลัดเลาะไปครับ คือผมคิดว่ามันเป็น มันคงไม่ใช่หิมะครับคุณผู้ชม แต่มันน่าจะเป็นทรายหรือเปล่า นะครับ ในความรู้สึกของผมนะ ผมคิดว่านะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ แต่อาจจะใช่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาซุ่มตุ๋ยอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม เอ่อ ข้างหน้าเรานี่ถ้าเราโผล่ไปนี่เราโดนแน่ๆครับ โอเค เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราถอยไปก่อนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายถ้าเราช่วยเพื่อนเรายิงได้ ผมจะพยายามช่วยเพื่อนผมยิงนะครับ เฮ้ย คุณผู้ชมทำไมด่านนี้มีเรืออีกแล้ว ครั้งที่แล้วเราไม่ได้สังเกตใช่ไหมครับว่า เฮ้ย เราเจอเรือตรงนี้นะครับ เอาล่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามุมนี้ผมจะยิงใครได้ไหม แต่คิดว่าไม่น่าได้แน่นอนครับ แต่ผมเห็นมีด้านขวามาแล้วแฮะ เพราะฉะนั้นผมต้อง เฮ้ย มองไม่เห็นนะครับ คือพอมันเป็นในเมืองปุ๊บเนี่ย ผมไม่ค่อยชินครับคุณผู้ชม คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปอยู่ตรงไหนดีนะครับ รถถังเรานี่ป้อมด้านหน้าเรานี่มันถึกมากเลยนะครับ หัวเรานี่มันถึกอยู่ แต่ว่าตรงตัว body ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยถึกครับ บางทีก็อาจจะแบบ อ่า เล็งแม่นๆหน่อย เขาก็อาจจะยิงเราเข้าได้นะครับ แค่ลูกสองลูกก็เข้าแล้ว เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกฝั่งนะครับ ย้ายมาทางฝั่งนี้แทนนะครับ เผื่อผมจะมองเห็นใครบ้างนะตรงนี้ครับ ไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เอ่อ ผมคิดว่าผมล้อไปดีกว่านะครับ เอ้ย เอ้ย ผม ผมคิดว่าผมมีมุมนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเมาส์มาใหม่แล้วครับคุณผู้ชม ไม่มีทางพลาดแน่นอนครับ คือลื่นปรื๊ดลื่นปราบเลยครับตานี้ เอาละ เดี๋ยวผมถอยออกมาอยู่ในแนว ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครโผล่มาผมจะ หลอยมันเลยนะครับ ส่วนทางด้านขวามีแต่ผมยิงไม่ได้ น่าจะยิงไม่ได้นะครับ ติดเนินหมดเลย เอาละครับคุณผู้ชม นาที นาที นาทีรอหลอยครับ เอ๊ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นกระสุน เอช อี ดีไหม แต่ว่ากระสุน เอช อี เนี่ยมันบางครับคุณผู้ชม ก็คือ มันบางในที่นี้คือมันเจาะเกราะน้อยครับ มันเป็นกระสุนระเบิด เพราะฉะนั้นเราเอาไว้ยิงไอ้พวกรถถังบางๆดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถถังหนักผมคิดว่าต้อง ต้องกลับไปใช้กระสุน เอ พี เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไอ้คันข้างหน้าเราไอ้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันลู่เข้ากระเด้าออกอยู่เลย ผมอยากจะยิงมันอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ผมไม่มีมุมเลยอะ โอ้ ติดอะไรก็ไม่รู้อะครับ เต็มไปหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย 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 ใจเย็นๆนะเพื่อนรัก เลือดเพื่อนจะหมดแล้วเพื่อนใจเย็นๆนะเพื่อน นะครับ ออกมาไหม ยังไม่ออกมา ผม ผมยังไม่เห็นใครที่แบบว่าแหลมออกมาเลยนะครับ จังหวะนี้ก็คือเหมือนเขายังอยู่กันที่จุดเดิมของเรานะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คด้านขวาของผมแป๊บหนึ่งแล้วกัน เข้ามาไหม อ๋อ ไม่มาครับ ไม่เข้ามา โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเช็ค หนึ่งสองหนึ่ง บี ที่อยู่ทางด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับ ตานี้ เอ่อ ผมคิดว่าผมอาจจะยิงได้ก็ได้นะครับ โอ้ ยิงไม่ได้ครับคุณผู้ชม บล็อกหมดเลย แต่ผมคิดว่าเราอาจจะเลาะไปทางนี้ได้นะครับ โอ้ ก็ ก็ ก็ยังไม่เห็นใครนะครับ มุมนี้ผม ผมยังไม่เห็นใครเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ เราเป็นสาย สายบุกตะลุยมาแล้วครับ แล้วผมไม่แน่ใจเราจะยิงเขาได้ไหม โอ้ ไม่มีมุมเลยครับ นี่ขับมาจนถึงตรงนี้ยังไม่มีมุมเลยนะฮะ เอาละครับ คุณผู้ชม ตอนนี้เราสลิปมาอยู่แนว แนวตุ๋ยแล้วครับ ตอนนี้ เอ่อ มีสอง สองเจ็ดเจ็ด มาทางนี้นะครับ แหม ผมอยากจะยิงเขาเหลือเกินนะ แต่ผมคิดว่าผมอาจจะยิงได้ก็ได้นะครับ ยิงได้ไหมครับ คอนเซปต์ ยิงได้ไหม โอ้ ยิงไม่ได้ครับ ตอนนี้เขาไม่กล้าขึ้นแล้วด้วยนะครับ โอเค เอ่อ ผมอยากจะยิงเขาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมุมมันไม่ได้ครับคุณผู้ชม ขึ้นไหม ขึ้นครับ ขึ้นแค่นี้ครับ แล้วก็ลงเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมไปทางด้านซ้ายดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ฝั่งขวามีนะครับ สายสไนอยู่ไกลๆนะครับ เอ่อ ด้านซ้ายผม ผมน่าจะยิงได้นะครับ ด้านซ้าย ยิงได้ครับ ไปแล้วครับ ลูกแรกครับ คุณผู้ชม สายหลอยครับ เขาเรียกว่าสายหลอย เฮ้ย ยิงได้อีกลูกหนึ่งครับ อุ้ย โอ้ย โดนเต็มๆ โอ้ โอ้ พันเจ็ด โอ้ โอ้ โดนเต็มๆครับ คุณผู้ชม โดนเข้าไปลูกเดียว โอ้ พันเจ็ดครับ แต่ผมไม่พังครับ คุณผู้ชม ผมยังถึกอยู่ โอเค อ่า เดี๋ยวดูก่อนว่ามีมุมไหม โอ้ มีมุมนิดเดียวจริงๆครับ คุณผู้ชม แบบ มีมุมนิดเดียวครับ โอ้ แล้วเดี๋ยวผมขอ ซ่อมผู้การก่อนครับ ตอนนี้ผู้การผมกลับมาใช้งานได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ มีมุมไหม โอ้ ไม่มีครับ ไม่มีมุมครับ คุณผู้ชม ลูกนี้ผมไม่มีมุมเลยครับ ไม่มีมุมยิงเลย เอ่อ ถ้าผมขับเข้าไปนี่ผมตายแน่นอนครับ ทางด้านซ้าย มีฝั่งตรงข้ามไกลๆเล็งอยู่ เขาอาจจะยิงผมก็ได้นะครับ เฮ้ย ได้อยู่ ยิงไปเลย โดนไปลูกหนึ่งครับ เขาน่าจะหันมาหาผมไหม อ๋อไม่ใช่ครับ โอเค ขยับอีกนิดนึง ยิงอีก โอเค โดนไปอีกลูกหนึ่งครับ คุณผู้ชม ตอนนี้โดนไปสองลูกแล้วนะครับ โอเค โดนไปอีกลูกหนึ่งครับ สี่ร้อยครับ โอ้โห เฮ้ย คันนี้มันโหลดเร็วเหมือนกันมาเฮ้ย คุณผู้ชมครับ ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ คันนี้โหลดไวเหมือนกันนะครับ โอ้ยิงไปสามลูกครับ damage ประมาณ สามสี่ร้อย เนี่ยแหละครับ แต่ของเราเป็นสายซอยฮะ ก็เน้นซอยอย่างเดียวแล้วครับ จังหวะนี้ อ่า ฝั่งตรงข้ามเก็บ อุ๊ย โดนละ ผมโดนละ ผมโดนละ เฮ้ย ยิง โดนครับ โดนครับ ลูกแรก โอ้ย เด้งครับ เด้ง โอเค ตอนนี้ผมโหลดแล้วนะครับ รอโหลด ยิงเข้าไป โอ้ย โดนไปห้าร้อยครับ โอ้ กระสุน เอช อี คุณผู้ชม ยิงกระสุน เอช อี ครับ โอ้ ตอนนี้คือเขาโดนไปเต็มๆเลยนะครับ ลูกเมื่อกี้ครับ โอ้ คือ damage เราเยอะมากครับ ตอนนี้ อ้าว เรียบร้อย เฮ้ย ขอหน่อย โอ้ ยิงไม่ มันเป็นไปได้ยังไงวะ กระสุน เอช อี คุณผู้ชม ลูกเมื่อกี้ยิงไม่เข้าครับ โอ้ แล้วเราไม่ได้เก็บคิวใครเลย โอ้ โอ้ แต่ยิงมันจริงๆครับ แต่ผมพลาดครับ โดนไปลูกเดียว โอ้ เมื่อกี้ยิงโดนอยู่นะครับ แต่ว่ายิงไม่เข้าครับ กระสุนมันเด้งออก แล้วผมใช้กระสุน เอช อี ด้วยนะ มันไม่รู้มัน มันเด้งออกได้ยังไงครับ งงอยู่นะครับ ที่ยิงแล้วเปิดไปตาเมื่อกี้ครับ โอ้ ยิงไม่เข้านะครับคุณผู้ชม แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยครับ ดับเบิลยู ที อี ร้อยเนี่ย โดนผมไปสองลูก เก้าร้อยกว่าเลย ก็คันอื่นก็มีโดนแทร็กโดนอะไรกันบ้างนะครับ ตามสูตรของเรา แล้วก็คันนี้ครับ นะโดนไป tier เก้านั่นเองนะครับ โดนไปสามลูกครับ กระดอน พอกระดอนกระสุนได้อยู่บ้างนะครับ เป็นรถถังเบานะคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดับเบิลยู ซี หนึ่งสามสอง เอ น่าจะเป็นรถถังจีนครับ โอ้ยตาแรกมันจริงๆเว้ย เอาละครับคุณผู้ชมพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต่อตาที่สองกันเลยครับ Let's go เอาละครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกมที่สองของเรากับเจ้า S Conqueror หรือ Super Conqueror ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในด่านนี้นะครับ เป็นด่านคุ้นๆกันใช่ไหมครับ ก็เป็นด่านโรงงานเจ้าเก่าของเราอีกแล้วนะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราเล่น หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ แล้วเราก็ไปตายอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างบนนู้น อ่า เป็นจุดซุ่มนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราเล่นรถถังหนักเหมือนกันกับ หนึ่งหนึ่งสาม นี่แหละ แต่ว่าโปรไฟล์เรามัน มันไม่ได้แบนขนาด หนึ่งหนึ่งสาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเข้าไปในเมืองดีกว่านะครับ น่าจะ work กว่า เดี๋ยวตามรุ่นพี่ของเราไปนะครับ โอ้โห แหม มีเหล็กแท่งด้วยครับคุณผู้ชม โอ้ คันนี้ใหญ่มากครับ โอ้ มีไฟท้ายด้วยครับ โอ้ เดี๋ยวผมพยายาม พยายามตามรถคันนี้ไปนะครับ อ่า ตอนนี้ผมล้อไปแล้วนะครับ คุณผู้ชม ตามพี่ใหญ่ของเราไป ก็คือเป็นพี่ใหญ่สายสโลว์ของเรานั่นเองนะครับ เอาใครยิงมาน่ะ โอเค ผมคิดว่าผมจะพยายามไป defense ทางด้านขวามือของเรานะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางด้านขวามือของเราเนี่ย สถานการณ์จะเป็นยังไงมันจะมีเนินให้เรายิงไหมวะเนี่ย นะครับ อันนี้ต้องพยายาม รักษา ตัวถังของเราเอาไว้ครับ แล้วก็เน้นแค่ โอ้แค่ป้อมครับ ซึ่งมันเป็นทางเดียวของเราเลยครับ ที่เราจะมีชีวิตรอดครับในตานี้ครับ อุ๊ย เอ้ย อันนี้กล่องคอนกรีตใช่ไหมเนี่ย หรือกล่องเหล็กก็ไม่รู้ครับ คุณผู้ชม พังไปแล้วน่าจะเป็นคอนกรีตนะ ผมคิดว่า โอเค เอ้ยเอ้ย ลงน้ำได้ครับ คุณผู้ชม รถถังผมลงน้ำได้ครับ โอเค ล้างล้อสักนิดนึงก่อน โอ้ ผมว่าไอ้ตัวทำลายมลพิษทางธรรมชาติก็คือไอ้รถถังผมเนี่ยครับ คุณผู้ชมดูดิ คุณผู้ชมดูดิ โอ้ คือพ่นออกมาสอง สองท่อครับ เนี่ยเป็นสไตล์สองท่อ ผมขอดูใกล้ๆแป๊บนึง นี่ครับ เป็นยังไง เป็นทรงสปอร์ตด้วยนะ คุณผู้ชม ท่อรถถังผมเป็นท่อรถถังทรงสปอร์ตครับ โอ้ สองท่อแล้วเป็นท่อคู่ครับ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยเพื่อน ดูครับ ดู ดูการเร่งครับ คุณผู้ชม โอ้ เป็นไง โอ้ ซิ่งเลย อือหือ ไอ้ข้างหลัง ผมคิดว่าข้างหลังน่าจะเป็นเครื่องนะครับ น่าจะเป็นขับ ขับล้อหลังหรือเปล่าครับ คุณผู้ชม ขับเคลื่อนล้อหลังครับ โอ้ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อก็ไม่รู้ครับ โอ้โห ดูโช้คครับ ดูโช้ค โอ้ เอาละครับ อ่า เดี๋ยวผม ผมจะรอส่องตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ คอยดูว่าแบบ มีไหมฝั่งตรงข้ามที่แบบว่า ออกมาในแนวนี้นะครับ เราก็จะได้ยิงเขาครับ ตอนนี้เราแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ยิงไปแล้วครับ ลูกแรก โดนเต็มๆครับ โอเค เอ้ย ยิงได้อีกลูกหนึ่งครับ เอาไปอีกทีหนึ่ง เฮ้ย เขายิง เขายิงผมไม่เข้าครับ โอเค เริ่มโดนแล้วครับ เริ่มโดนแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอถอยก่อน โอเค ผมขอถอยก่อน อันนี้คือผมขอ ขอ อุ้ย โอ้ โดนระเบิดอีกแล้วครับ โอ้ แต่มันยิงผมไม่เข้าครับ โอ้ เต็มที่ก็ร้อยกว่าแค่นั้นแหละเพื่อน เข้าใจไหมเพื่อน รถคันนี้มันถึก แหม แต่จริงๆไม่ใช่ถึกหรอกครับ คุณผู้ชม มันยิงผมไม่โดนเต็มๆแค่นั้นเอง ถ้ามันยิงผมโดนเต็มๆผมอาจจะเจ็บกว่านี้ก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้ปืนใหญ่กำลังหลอยผมอยู่ เพราะฉะนั้นผมไปที่อื่นดีกว่านะครับ เอ้ย แต่เราน่าจะดันได้นะ ผมคิดว่า อ๋อ ไม่ได้แล้วครับ มี Super Conqueror อยู่ไกลๆ ทางฝั่งนู้น อ้าว ก็โดนเพื่อนเรายิงไปเหมือนกันครับ คิดว่าน่าจะดันไปได้ครับ เดี๋ยวผมตามรถถังกลางของเราไปแล้วกันครับ Centurion เอ เอ็กซ์ นะครับ เมื่อกี้ยิงไปสองดอกนะครับ คุณผู้ชม คือมันโหลดไวมากครับคันนี้ คือแบบประมาณว่าแบบน้องๆรถถังกลางเลยครับ คันนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย รถ รถถังทรงประหลาดครับ คุณผู้ชม อยู่ตรงนี้เลย โอ้ เดี๋ยวผมขอแอบนิดนึง โอเค น่าจะพอยิงได้อยู่นะครับ ผมคิดว่านะ อุ๊ย ยิงไม่เข้าครับ เกือบไปแล้วครับ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราเริ่มเคลียร์แล้วนะครับ อุ๊ย โดนเต็มๆครับ ลดไปห้าร้อย แต่ยังถึกอยู่นะครับ คุณผู้ชม โอเค เอาละ เดี๋ยวผมอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ โอเค ด้านซ้ายฝั่งนี้เรามีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพยายามดันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพยายามช่วยเพื่อนเรายิงด้วยนะครับ โอ้ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยเลยครับ โอ้ เราเก็บลาก่อนเลยครับ กลับบ้านเก่าไปอีกหนึ่งคันครับ อุ๊ย เอ้ย ยิงไม่เข้าครับ คุณผู้ชม โอ้ แต่ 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 damage เขาสุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขายิงเข้าด้านข้างของผมครับ ผมพอดีผมเลี้ยว เลี้ยวไปทางด้านข้าง อ่า ตอนนี้ทีมเราสถานการณ์เราก็ถือว่าเรายังได้เปรียบอยู่นะครับ แต่ปัญหาคือ เราจะไปยึดจุดจากทางไหนดี แต่ผมคิดว่าด้านขวาเขาน่าจะมี มีส่องผมอยู่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เอ้ย นี่ไง เจอแล้วครับ ยิงเลยครับ เรียบร้อยครับ เก็บไปอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวผมขอส่องดูทางขวามือของผมอีกนิดนึง ว่ามีไหม แต่ผมคิดว่าไม่เห็นแล้ว แล้วตอนนี้เหลือแต่พวกรถถังกลางกับรถถังเบา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นกระสุน เอช อี ก่อนนะครับ โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะสปอตดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามขับไปหารถถังฝั่งตรงข้าม ผมจะตรงเข้าไปสุดเลยนะครับ ผมจะตรงเข้าไปสุดเนินเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าผมจำได้ไม่ผิดมันจะมีไอ้นี่ไง คันนี้ไง ใช่ไหม ยิงเลย โอ้ รถนิดเดียวครับคุณผู้ชม ว้ายิงผมไม่โดนครับ โอ้ เรียบร้อย กระสุน เอช อี ผมยิงได้ร้อยหกสิบเจ็ด ผมยิงได้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ ผมยิงไม่เข้าครับคุณผู้ชม รถมันถึกเกิน โอ้ เก็บไปสองครับ แต่ว่า damage มีต่ำเตี้ยสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชม โทษทีครับ เพราะว่าผมไปแจมเขาครับ damage ที่ผมได้เกิดจากการที่ผมไปแจมเขาครับ โอเค ตอนนี้ผมเลาะมาแล้วนะครับ ตรงนี้ เฮ้ย ผมคิดว่าผมไม่เห็นใครแล้วล่ะตรงนี้ครับ นะ ไม่มีใครแล้วนะฮะ เลยจากโซนนี้ไปก็ยังเป็นโรงงานอยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นถ่านหินใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ยิงไม่เข้าครับ โอ้ ยิงไม่โดน แวบเดียวจริงๆ เออ เรียบร้อยเลย เออ ไม่งั้นก็อาจจะยิงได้อีกสักลูกหนึ่งนะครับ โอ้ เล่นมันจริงๆครับ คันนี้ก็โอ้โห กระสุนถึกเหมือนกันครับ คุณผู้ชม โอ้ มี มีกันกระสุนได้บ้างนะครับ สองลูกครับ ก็คือเด้งไป แล้วที่เหลือผมก็พยายามโดนไอ้กระสุน เอช อี นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือรับกระสุนปืนใหญ่แทนเพื่อนๆของเรานั่นเองนะครับ แต่รู้สึกจะมีคันหนึ่งที่ยิงผมแรงอยู่ก็คือคันนี้นะครับ อ่า เป็นปืนใหญ่เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Conqueror Conqueror จี ซี นะครับ น่าจะเป็นย่อมาจาก Conqueror Gun Carrier นะครับ น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันกับของผม เพราะว่าของผมมันเป็น Conqueror เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ไอตัวเมื่อกี้ก็ Centurion Action สิบ ใช่ไหมครับ ที่ตายไปก่อน ผมคิดว่าน่าจะใช่แน่เลยครับ นะ น่าจะเป็นชาวอังกฤษเหมือนกัน ก็ผมยิงโดนเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ อันนี้ใช้กระสุน เอช อี ครับคุณผู้ชม <laughs> damage damage ทุเรศทุลังมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราเก็บชนะมาสองตาแล้วนะครับ คุณผู้ชม เอาละครับ โอเค เอาละครับ คุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Super Conqueror ของเรานะเรียกได้ว่ามันเป็นรถถังหนักที่มันโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ปืนมันดีมากครับ คุณผู้ชม จากที่ผมเล่นไปสองตานะครับ เมื่อกี้นี้เองก็คือแบบโอ้กระสุนมันแม่นแม่นใช้ได้ครับ แต่บางทีแบบผมเล็งไม่โดนมากก็ขออภัยไว้ด้วย คือเมาส์มันลื่นมากครับ คุณผู้ชมมันเป็นเมาส์ใหม่ แล้วผมก็คิดว่ามันดีมากประสิทธิภาพมันดีมากจนทำให้แบบขยับมือนิดเดียวก็คือเป้ามันเลื่อนขึ้นไปเลยนะครับ จัดว่าเป็นเมาส์ที่ดีมากเหมือนกัน แต่ว่าผมยังไม่ชินแค่นั้นเองก็อาจจะมีเล็งเลยไปบ้างนะยิงไม่โดนเขาบ้างก็ขออภัยคุณผู้ชมมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นรถถังหนักที่ผมคิดว่าเป็นสไตล์รถถังหนักของเราเลยนะครับ เป็นรถถังหนักที่สุดยอดมากนะครับ ด้านหน้าเรียกได้ว่ากันกระสุนได้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะมีโดนยิงด้านข้างบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไปโชว์ข้างให้เขาเห็นเยอะเกิน ก็จัดว่าเป็นรถถังที่เล่นสนุกมากๆครับ อีกคันหนึ่งเป็นรถถังสายถึกเล่นสนุกแล้วก็ปืนค่อนข้างดีด้วย และที่สำคัญคือโหลดไวด้วยนะครับคุณผู้ชม เผลอๆอาจจะโหลดไวกว่ารถถังกลางบางคันซะอีกนะครับ แล้วก็กระสุน เอช อี บางทีแบบเรายิงไปโดนสี่ห้าร้อยบ้าง บางทีโดนร้อยกว่าบ้าง ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนที่กระสุนมันไปทบกระทบกับเกราะของฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ ถ้ากระทบกับเกราะบางๆเนี่ยมันอาจจะเจาะเกราะได้แล้วก็ระเบิดข้างในใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเกราะหนักอย่างเงี้ยกระสุนมันเจาะไม่เข้ามันก็ระเบิดหน้าเกราะเขาใช่ไหมครับ damage ก็อาจจะน้อย ผมคิดว่านะน่าจะเป็นหลักการนี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้เอาละครับสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะครับ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับนะฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ จะขอขอบคุณมากเลย แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่ดูคลิปมาจนถึงวินาทีนี้นะครับสำหรับครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะเล่นรถถังอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันครั้งหน้าคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ที่จะทำ World of Warships ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตาแรกของการเล่น World of Warships ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า World of Tanks ของเราเราก็ยังเล่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีอัดคลิปสลับกันบ้าง อาจจะเป็น World of Warships บ้าง World of Tanks บ้าง World of Tanks เนี่ยเรายังไม่ได้เล่นรถถังหนักอีกหลายๆคันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลองดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ request มาว่าเออพี่เล่นปืนใหญ่บ้างอะไรเงี้ย เอส พี จี ผมต้องบอกเลยว่าสาย เอส พี จี ไม่ได้เป็นสายที่ผมถนัดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นสาย main ผมด้วยอันก็ฝีมือก็อาจจะกากนิดนึงนะครับ อาจจะลด tier ลงมาหน่อยสัก tier ห้า tier หกนะครับ เพราะว่ามันยิงแต่ละนัดอะครับ มันรอโหลดค่อนข้างนาน แล้วมันเหมือนเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบ point click อะนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยิง support เพื่อนอยู่แนวหลัง ก็อาจจะไม่ชินกับสายที่ผมเล่นมากนักนะครับ ถ้าเทียบกับรถถังหนักหรือรถถังกลาง หรือแม้กระทั่งรถถังเบาก็ตาม เอาละครับคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับนะคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชม ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ